โว้ เจนเ
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
What? What the fuck? เฮ้ยนาย นายทำอะไรนะ ฉันกำลังทดลองนะสิ
What the fuck?
ดูหล่อนสิ เธอทำได้ไงน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันก็ทำได้ ไม่เชื่อดู ไหนดูสิ เนี่ย เห็นไหม ง่ายจะตาย โอ้ ไม่นะ โอ้ย ฉันเจ็บอะ โอ้ ลองไปดูซิมีอะไรอยู่ข้างในนะ ไม่เห็นเจออะไรเลย เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณขับรถแบบเท่ๆ นี่พวกนาย เรามาดูอะไรกัน <laughs> Oh my gosh เมื่อคุณอยากโดดน้ำแบบเท่ๆ แต่ลืมดูหุ่นตัวเอง ไหนพวกนายลองกระโดดทีละคนสิ ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ โอ้ไม่นะ เมื่อคุณอยากโชว์สาวแบบเท่ๆ มีคลิปหมีน่ารักฝากไว้ท้ายคลิปครับ
Прикинь, что показывает. Миша! <laughs> Охуеть.
ถึงตอนสุดท้ายเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ